สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Kru Tangmo อีกแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในหน่วยที่สี่เรื่องอาหารดีชีวีมีสุขนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นต้นใหม่กันนะคะ ในบทเรียนหน่วยในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่อง ทำดีอย่าหวั่นไหว วันนี้คุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านบทร้อยกรองกันค่ะ อ่า เด็กๆคงจะงงใช่ไหมคะว่าบทร้อยกรองคืออะไร เด็กๆเปิดไปหน้าในหนังสือภาษาพาทีค่ะ หน้าที่หกสิบสามค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย อ่า วันนี้เราจะเรียนกันในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดแล้วนะคะ จะได้พบกับหน้านี้ค่ะ อ่า เมื่อเด็กๆเปิดแล้วหน้าตาของเขาก็จะคือหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่ยังอ่านไม่ค่อยเข้าใจหรือยังอ่านไม่ได้อ่านไม่คล่อง ฟังคุณครูนะคะ อ่านไปก่อน และเด็กๆคนไหนที่สามารถอ่านได้แล้วนะคะ หนูสามารถอ่านตามคุณครูได้เลยค่ะ เอาละค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยนะคะ หน้าที่หกสิบสามก่อนนะคะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน มาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญ เกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้า มาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร สิงหทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบ่นตำนาน ต่อไปหน้าที่ หกสิบห้า ค่ะเด็กๆ เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย ต่อมาหน้าที่ หกสิบหก ค่ะเด็กๆ เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่ากล ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา ต่อมาหน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะ โธ่ คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา พ่อชวนพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาน แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล หน้าสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆเปิดที่หน้าที่หกสิบแปดต่อเลยนะคะ คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู สำหรับวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ บทร้อยกรองนะคะ ที่เราได้อ่านไปนะคะ อ่า จบไปแล้วนะคะกับเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว เป็นยังไงคะ ถ้าเราแคร์ทุกคน เราก็จะไม่มีความสุข ดังนั้นอยากทำอะไรทำ ทำในสิ่งที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่น และทำในสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ สำหรับเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอาอาเด็กๆอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูนะคะยังมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำ ในหน้าต่อไปค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ คำชี้แจงค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำในบทร้อยกองมาคนละสิบคำที่นักเรียนนะคะ คิดว่าอ่านยาก สะกดยาก นักเรียนอ่านแล้วอ่านไม่ออกอ่านไม่เข้าใจให้เด็กๆเลือกมาเลยนะคะ คนละสิบคำค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ เขียนลงสมุดพกภาษาไทยค่ะ อาอาแล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยเลขที่ด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยหลังจากทำงานเสร็จทุกครั้งค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ การฝึกอ่านนะคะก็จบไปแล้ว และเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ ทุกแบบฝึกหัดมีคะแนนให้เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวและคุณ Kru Tangmo ขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะถามส่วนตัวก็สามารถทักถามคุณ Kru Tangmo ได้ในไลน์เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ